วันนี้ 8E88 ขอแนะนำพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเกมชั้นนำมากมาย การันตีด้วยคุณภาพจากผู้ใช้บริการจริงมากกว่า 200,000 คนนะครับ เดือนนี้พบกับโปรโมชั่น 11 11 นะครับผมได้รับแต้ม Clever Coin 2 เท่านะ แล้วก็แอดไลน์ @cleverpay นะครับ รับ Code ส่วนลด 100 บาทด้วยนะครับจำนวนจำกัดนะ ที่สำคัญตอนนี้มี flash sale นะครับผมหลายเกมดังเนี่ยลดสูงสุดที่ 30% นะครับ และสามารถใช้ Code ผม 8E88 เพื่อเป็นส่วนลดเพิ่มเติมเข้าไปอีกนะครับผม เปย์ให้คุ้มเปย์ให้ฉลาดก็ต้อง Clever Pay เท่านั้นนะครับผม
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีเพื่อนพิทักษ์ชาวอาวีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมเอดีเออีกแล้วนะจ๊ะ พี่มัน carry โนหนึ่งครับวันนี้ก็ชนเลนกับโจ๊กเกอร์นะทุกคน ผม trade ได้นะ เวลหนึ่งเนี่ย อันแน่ทำทรงกดดัน เชียร์กันหน่อยแล้วกันน้องมาดิ เอาปะ เอาปะ เอาปะฮะ กดดันเหรอ กดดันเหรอมาดิ ไอ้เฮียนี่กดดันจัง โอ้โห stack หมดนะครับเลี้ยงไม่ทันนะเฮ้ยเพื่อนผมมา เฮ้ย โอ้โหเพื่อนกูแตก <laughs> ห้าวไปนิดนึงนะ มาเด็ กลับบ้านไปดีก่อนแล้วกันนะทุกคน เจอคอมโบเกียนด้วยนะครับทุกคนจังหวะนี้ มาเด็ รวบมา ไม่โดน ไอ้เจยังฮีล่า เดี๋ยวเจอกันนะไอ้จวดบอกแค่นี้แหละ ระดับแบบ carry โนหนึ่งไม่เคยหวั่นอยู่แล้วนะ เฮ้ยลัดไม่ได้นะครับ โอเค ค่อยๆเล่นนะครับ เดี๋ยวเจอกันนะอันนี้ตอนนี้ผมจะเล่นเป็นแบบเซตไอเทมที่ผมมองว่าดีที่สุดแล้วนะของแวนนะครับ มันเล่นได้แบบหลากหลายนะครับ มาดิเอาปะ ได้หมดนะให้2เลย แต่มันไม่กล้ากับพี่ดิน้อง รวบมาไม่โดน มีกระโดด โอเคครับ ก็เดี๋ยวมาดูนะว่าเซตไอเทมมันจะเป็นยังไงนะ คือช่วงนี้ผมว่า แวนมัน top form จัดเลย คือจริงๆแวนมันแบบเก่งนานแล้วนะครับ เฮ้ยโอ้โหแม่งแปลกอะ คือแวนมันแบบว่ามันโหดนานแล้วนะ ยิ่งเล่นกับ sup นะโอ้โหสบายมากนะครับ ยืนดีๆนะ สบายจริง โอเคครับเดี๋ยวมาดูแล้วกันนะว่าตอนนี้ผมจะตึงเปียตึงเปาะหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวก็ตายหรอกเดี๋ยวผมก็ตายหรอก ใจเย็นนะครับ ฟิกมาเลยเหรอ รู้อย่าฟิกมาเลยเหรอเพื่อน รอนะครับ ก็ฟาร์มไปก่อนนะต้นเกมมันไม่มีอะไรมากนะ เดี๋ยวมาดูแบบว่า เซตไอเทมนะ เราจะออกมาแก้ทางนะครับ แต่ combo นี้ก็ค่อนข้างจะเล่นยากอยู่นะ โอ้โหเต็มเลยนี่หว่า มาเลย เอาหน่อยแล้วกัน โยนบานนะครับ ค่อยๆเล่นไปนะ เซตไอเทมนี้คือมันจะแบบว่า มีทั้ง damage นะครับแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไร มีทั้ง damage ทั้งมีความถึกนะครับ คือเป็นสายที่ผมว่า คือแวนมันไม่ต้องใช้ไอเทมเยอะเว้ย คือมีไอเทมประมาณ2ชิ้นอะพวกทารอนเจาะเกาะแค่นี้มันก็โหดแล้วนะ แล้วที่เหลือก็ขึ้นพวกเกาะนะครับมันแบบ มันไม่จำเป็นต้องใช้ไอเทมเยอะนะ เดี๋ยวมาดู ผมเอาจริงอะเป็นไงครับน้อง เล่นลำบากอยู่นิดนึงนะ เคเมา ดอเรียมาเว้ย ค่อยๆเล่นไปนะครับ เพื่อนเรามาแล้วนะเพื่อนเรามาเติม ผมไหวหมดนะบอกเลย
เล่นได้อยู่นะเนี่ย เฮ้ยซีเลงซูลิงซีลิงแตก นี่คอมโบอ่ะ โอเคครับ โอ้ มันเล่นไม่ได้อยู่แล้วถ้าเกิดมาอยู่ตรงเนี้ย ค่อยๆเล่นนะ จิ้ว โอ้ฝั่งหนูก็อยู่กันเยอะนะ3ตัวนะครับ ต่อไปเราขึ้นทารอนแล้วก็ Broken Spear นะครับ แล้วก็ขึ้นพวกแบบ อะไรอะ เกาะอะไรพวกเนี้ยนะ จะเล่นง่ายนะครับ ดักก่อนดักก่อนดักก่อน มาเลย ขอรวบสวยๆ เอา มาดิ โอ้ย รี skill แล้วนะ อ่ะหิว ตายครับ ไม่ได้แปะผมก็ตายนะ ไปไหนอะ นี่ไง เก็บมา2 เฮ้ย โอ้โห คือกูไม่รอด โคตรแรงไอ้เหี้ย มาเดี๋ยววะ โอ้โห เอาเรื่องจัดนะ ผมฟาร์มก่อนนะครับ อะไรวะเนี่ย สเต็ปเชิงไหนวะ <laughs> อะไรของโอเมน คือให้กูสลับ เอ๊ะ ดีวะเฮ้ย ทำไร เรามันสายโซโล่อยู่ละ เราไม่เคยหวั่นนะ คือมึง เขาเรียกว่าอะไร <laughs> มึงให้ carry ไปอยู่เลน ที่ อะไรวะ จะพูดยังไงวะ ลืมอ่ะ ช่วงนี้กูป่วยด้วย คือมึง โอ้ พูดยากว่ะ ผมเบลอๆนะตอนเนี้ย บ้านแตกหมดครับ ไม่เป็นไร เรามันสายพเนจรนะ ดักก่อน ดักฆ่าคนนะ มาดิ ไปเอาเวฟบนก่อนนะครับ โคตรงงนะ แทนที่ให้แบบ carry ยืนหลังป้อมนะครับ แต่ว่าป้อมแตกแล้วก็ให้ carry ไปยืนที่ไม่มีป้อมนะ <laughs> carry กูลำบากใจเลย มาดิวะ ไอ้น้อง เฮ้ย นาคอส ตีไปเลยเพื่อน มาดิ เฮ้ยใจเย็นนะเว้ย มาดิเนาะ เคลียร์ wave ก่อนแล้วกันนะครับ ทางผมอยู่ 6,000 นะ ค่อยๆเล่นไปครับ ถ้าเล่นแบบว่า กับโรมอะไรมันก็เล่นง่ายนะ สกอร์มา 3-1 นะครับ 8-7 นะครับ ก็โอเค มาแล้วนี่ มาแล้วครับผม ผมมาไกอานะ โอเคแจ๋วเล่นได้นะ ตาย โอเคมูลาดแตกไปหนึ่งนะ มีป้อมกลางก็เสร็จพี่เดียว ไม่มีตัวนะ มาดิ เอ้า ที่นี่อยู่ตรงนี้วะ ฟิกตามดิมาดิ ตายคู่ตายคู่ดิน้องโอเค 2-1 2-1ไม่เคยทำให้ผิดหวังนะครับนี่ไอเทมประมาณนี้ผมจะขึ้น เกาะสะท้อนก็ได้นะครับหรือจะเป็น อะไรวะไอที่มันเป็น Shield of the Lost นะครับ โซโลอะไรเงี้ยนะ แล้วแต่ความชอบความถนัดนะครับ ถามว่าเอา อะไรนะ ที่ผมเบอร์เบอร์เนี่ย <laughs> พอมันไม่สบายมันเบอร์เบอร์นะไม่รู้จะพูดอะไร เหมือนพูดไปเรื่อยอ่ะ โอเค นั่นแหละครับออก Shield of the Lost ดีกว่านะ ไอ้พวกเกาะสะท้อนอะไรนี้ผมว่ามันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะ ถ้าเราจะ trade พวกแบบ นาคอสหรือโจ๊กอ่ะมันต้อง trade นะครับ ไม่ต้องออก เกาะสะท้อนก็ได้นะครับ เล่นได้ปะ ตีแบบกัน เล่นได้แล้วเนี่ยเอาคนก่อนได้ไหม สวยงาม มาดิ มาดิแตกหนึ่ง แตกสองไป มาดิครับซอยนะ ไปไหนน้อง ไปไหนน้องไปไหนน้องโอเค เก็บมา3นะครับ มาดิเร็วเลยมันไม่ต้องมีอะไรมาก ไอเทมแบบ2ชิ้น3ชิ้นอะ ที่เหลือก็แบบว่า ไม่ต้อง damage อะไรจ๋านะ ตีบ้านแล้วกันคนจริง ตายนาคอส ไปไหนน้องโอเค ตายกูบอกแค่นี้ ภาพตายแล้วครับผม ของจริงนะ เก็บมา2ป้อมนะครับ เฮ้ย เอาดิ เอาดิเอาดิ กูตาย โอ้โหนึกว่าจะแลกได้นะ ไม่ได้แลกว่ะ อ้าวนาคอสหวัดดี แตกไปหนึ่ง ค่อยๆเล่นเห็นไหมเซตนี้คือแบบว่าแม่งดีสุดละผมว่านะ แบบแม่งไม่ต้องทำอะไรมากนะครับ คือ late game ออกไอเทมแบบนี้ก็ได้แต่ว่า late game ก็อาจจะแบบ ขาย Eclipsing Bow นะครับแล้วก็ขึ้นพวกแบบ Morning Star อะไรเงี้ยนะมันก็เล่นง่ายหน่อย แต่ว่าถ้าเล่นกับเพื่อนมันก็จะง่ายไง แต่เผอิญผมเป็นโนหนึ่งนะครับมันไม่มีปัญหาอะไรมากอยู่แล้วเฮ้ยของจริง ได้หรือเปล่าวะ ผมจะเล่นแบบห้าวๆเลยนะ โนหนึ่งโนตึงเขาไม่แบบเคยหวั่นอะ มาเลย เอาไปหนึ่งเจ็บ เอาไปหนึ่งเจ็บนะ แตกหนึ่งตายกู โคตรโยนเหี้ย ไอ้เหี้ยกบแม่งพากูโยนว่ะ ฮัลโหล กบก็เพื่อนผมเองนะ โอ้โหเฮียนาคอสเก็บหมดกูดูทรง มึงไม่วิ่งหนีอะ บวกทำไม ขอบัฟหน่อยแล้วกันนะ ซื้อได้เกิดดีกว่านะฮะ โอเค เริ่มโยนเริ่มโยนนะ ว่าถ้าผมไม่ห้าวผมก็ไม่ตายนะเมื่อกี้ ติดห้าวไปนิดนึง ไปดู Dark Slayer ดีกว่า ดักดักดัก เฮ้ย จับมันเพื่อน ปวดหัวปะ ไซเออร์เฮ้ยเฮ้ย เลนกลางกูแต่เราได้3ทางอยู่นะ เขาจับตัวแบบคิว เขาจับแบบคมๆอ่ะโอเมน เก็บสแต็กก่อนแล้วกัน น่าจะได้แล้วล่ะ ได้ ตีเลย
สวย เอานี้เอานี้ เอานี้เอานี้เพื่อนนะฮัลโหลมาดินาคอส ฟิกไล่เฮีย ตายหมดอะ โอเค ซื้อใต้เกิดมานะครับ เอ้ากด skill 2ทำไมอะ กด skill 2ทำไมอะแตกไปโอเค ก็จบเกมที่เรียบร้อยนะผม step โนหนึ่งของการเล่น carry นะ ก็ไม่มีอะไรมากครับน้องๆหนู32 kill เอ้ย32ตาอะไรวะเฮ้ย กูเบลอร์อะ ไม่ค่อยสบายมันเบลอร์อะมันแบบ พูดไม่ถูกพิมพ์ไม่ถูกอะ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ การเล่น carry นะครับผมอันนี้ก็คือเป็นเซตที่ผมมองว่าดีที่สุดแล้วนะสำหรับแวนนะครับ แต่ถ้าแบบว่าไม่ไหวจริงๆก็ปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์นะ แต่หลักๆของมันไม่ต้องเยอะสำหรับ carry นะครับของตัวแวนนะแวนนี่มันเก่งสุดละ โอเคไป